แล้วข่าวเช้านี้นะคะ อัปเดตเยียวยาเกษตรกรที่ประสบภัยพิบัติ ช่วยตามจริงครัวเรือนละไม่เกิน สามสิบ ไร่นะคะ อัปเดตข้อมูลข่าวจากเพจเราชนะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ โดยเพจเราชนะได้อัปเดตนะคะสำหรับเยียวยาเกษตรกรที่ประสบภัยพิบัติ ช่วยตามจริงครัวเรือนละไม่เกิน สามสิบ ไร่ อัตราเงินเยียวยาเกษตรกรน้ำท่วมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ รายละเอียดนะคะ ข้าวไร่ละ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ บาท ครัวเรือนละไม่เกิน สามสิบ ไร่ พืชไร่และพืชผักไร่ละ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท ครัวเรือนละไม่เกิน สามสิบ ไร่ ไม้ผลไม้ยืนต้นและอื่นๆ ไร่ละ สี่พันสี่สิบแปด บาท ครัวเรือนละไม่เกิน สามสิบ ไร่นะคะโดยนายเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวว่าจากเหตุในหลายพื้นที่ของไทยประสบปัญหาฝนตกหนักและฝนตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนสไลด์จนอาจสร้างความเสียหายกับพืชผลของเกษตรกร ได้กำชับให้กรมส่งเสริมการเกษตรเตรียมความพร้อมในการช่วยเหลือเกษตรกรที่ประสบภัยพิบัติตั้งแต่ก่อนเกิดภัย จนถึงมาตรการช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยเงินทดลองราชการเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หลักเกณฑ์เงินเยียวยาเกษตรกรน้ำท่วมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เกษตรกรต้องขึ้นทะเบียนเกษตรกรหรือปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรกับกรมส่งเสริมการเกษตรก่อนเกิดภัย มีพื้นที่เสียหายสิ้นเชิงในพื้นที่ประกาศเขตการให้ความช่วยเหลือด้านการเกษตรผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อัตราเงินเยียวยาเกษตรกรน้ำท่วม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ และเมื่อวันที่ หนึ่ง กันยายนที่ผ่านมานะคะ มีการปรับหลักเกณฑ์วิธีปฏิบัติปลีกย่อย เกี่ยวกับการให้ความช่วยเหลือด้านการเกษตรผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งสำหรับหลักการ ให้ความช่วยเหลือนั้นเกษตรกรต้องขึ้นทะเบียนเกษตรกรหรือปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรกับกรมส่งเสริมการเกษตรก่อนเกิดภัย และมีพื้นที่เสียหายสิ้นเชิงอยู่ในพื้นที่ประกาศเขตการให้ความช่วยเหลือ อัปเดตล่าสุดนะคะสำหรับเงินช่วยเหลือเกษตรกร ข้าวพืชไร่ ไม้ผลไร่ สำหรับเกษตรกรที่โดนน้ำท่วมนะคะ